อ่ะ
9:40นี่ล่ะ
เดี๋ยวขอทำคลิปนะคะ ทีนี้น้องอ๋อม กดแล้วใช่ไหม ขอทำคลิปก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ ฝังลึกแล้วก็แน่น แล้วก็ใหญ่ แล้วใหญ่แล้วลึกแล้วก็ แล้วเป็นผิวแห้งๆนะแม่
กินยาเบาหวานบ่ โอ้ย อือฮึออกเลย โอ้ยเป็นยวงเลย
เป็นหนังแข็ง <laughs> ไก่บักกักจนได้เขียวมาหาแล้วเนาะ
สต็อปกล้องชั่วคราวก่อน อันนี้อยู่ข้างนี้
ว้าแต่อ่อน ใหญ่คักใหญ่แน่แต่ประเทศไทยเบิ่งแหน่
<laughs>
เป็นตัววีเลยนาง
ค่ะเป็นกามปูเลยจำเพาะอาจารย์แล้วจังดึงมา
นี่ใหญ่ใหญ่กว่าถูเบิ่งมาถูอัน <laughs> เจ้าของเบิ่ง มาพอของเจ้าของ
ส่วนอันนี้จะเป็นของนิ้วนี่
เออนิ้วนี่ก็เป็นพันแหมแก็บตัดบ่ได้จักเที่ยตัดเล็บ
เป็นเล็บครบพิเศษครบทุกนิ้วซี่นิ้วนี่นะ
เฮ้ยนี่แหม